ครับหลายๆคนก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการ ฉาบลายหินอ่อนมีขั้นตอนประมาณไหนบ้าง อันดับแรกเลยถ้าเรา skim coat นะปรับพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือการสร้างลายแล้วครับการสร้างลายนี่ก็คืออยู่ที่ว่าเราต้องการ สี สีสีของลายหินอ่อนเนี่ยต้องการริ้วเป็นสีอะไรนะครับซึ่ง โดยธรรมชาติของหินอ่อนมันก็ต้องมีขาวมีเทาอยู่แล้วล่ะครับนะแต่จะแจมด้วยสี สีส้มสีอะไรก็แล้วแต่ความชอบของเรานะครับมาเมื่อสร้างลายเสร็จก็ถึงขั้นตอนการ ขัดนะขัดแต่งลายนะ ขัดแต่งลายก็คือการที่ว่า ลายบางบางลายเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะติดมาตอนที่เราลากเกียงฉาบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มามาขัดแต่งในจุดที่มันไม่ค่อยสวยงามนะหรือว่าลายที่เราไม่ต้องการก็ขัดแต่งออกได้นะครับ และหลังจากที่เราขัดแต่งจน เป็นที่พึงพอใจของเราละว่าลายนี้โอเคเราพอใจแล้วนะแล้วถ้า มันไม่พอใจแล้วก็ขัดแต่งกันไปให้ ให้สวย หรือถ้าแต่งแล้วมันยังไม่เป็นที่พอใจก็ไปฉาบขึ้นลายกันใหม่นะก็มีวิธีการที่จะตกแต่งลายกันอยู่นะครับ แต่หลังจากนั้นแล้วนะถ้าเราขัดแต่งลายเป็นที่เรียบร้อยพอใจแล้วกับลายเนี้ยสวยงามแล้วอ่าก็ จัดการเคลือบครับเคลือบผิว นะเคลือบพื้นผิวให้เรียบร้อยนะโดยใช้น้ำยาเคลือบเงาหรือ นะมาเคลือบนะครับ บางยี่ห้อก็ใช้วิธีการทาบางยี่ห้อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะใช้ ลูกกลิ้งครับใช้ลูกกลิ้ง นะ ชุบน้ำยาแล้วก็กลิ้งไปที่ผนัง คล้ายๆหลักการเดียวกับการทาสีนะครับหลักการเดียวกับการทาสี กลิ้งให้ทั่ว พื้นผิวที่เราสร้างลายหินอ่อนไว้นะครับแค่นั้นก็เป็น อันจบครบถ้วนกระบวนความในการที่เราสร้างลายหินอ่อนนะทำลอฟท์ลายหินอ่อนบนผนังนะครับเมื่อเคลือบแล้วนะความสวยงามก็จะเกิดขึ้นวิ้งวิ้งขึ้นมาแล้วอ่าขึ้นก็อยู่ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบความเงามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัวเคลือบเงาที่เราเลือกใช้นะครับก็จะสวยประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายหินอ่อนลายอีโชนะครับเมื่อเคลือบแล้วก็สวยงาม ตามท้องเรื่องว่างั้น <laughs> ก็นะครับลองทำกันดูนะครับแล้ว หรือไม่ก็แอดไลน์มาปรึกษากันได้ ยินดีครับยินดีแล้วพบกันในคลิปหน้ากับสาระงานลอฟท์โดยช่างต่าย Loftlifestyle ครับ